วัสดีครับ วันนี้ก่อนที่เราจะไปที่ tutorial ของเราเนาะเอ่อเกริ่นนิดหนึ่งนะครับ ก็พอดีผมก็จะต้องไปบรรยายเอ่อเรื่อง เอ ไอ Thinking เนี่ยนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักมันเนาะเอ่อ เอ ไอ Thinking มันก็จะประประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเราต้องทำความรู้จัก เอ ไอ หรือว่าโมเดลต่างๆ ที่เราใช้งานนะครับ ให้ถ่องแท้พอสมควรนะครับว่าเขาทำอะไรได้นะครับ เขามี bias ยังไงบ้างนะครับ เขาสามารถทำอะไรได้แค่ไหนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าความแตกต่างระหว่างเรากับเขานะครับ ก็เอ่อเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ในการที่เราจะประเมินว่าเราจะเอาเขามาใช้ใน process เนี่ยส่วนไหนเราก็จะช่วยลดเอ่อเวลาเพิ่มศักยภาพในการทำงานของเรายังไงนะครับ ในส่วนของความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ อะนะครับ ในทฤษฎีนี้เขาก็ว่ากันว่าเอ่อมนุษย์เนี่ยนะครับสามารถเริ่มทุกอย่างจากศูนย์ได้นะครับ ก็จะเป็น zero to n เอ๊ย to one นะครับ ส่วน เอ ไอ เนี่ยเขาเริ่มจากศูนย์ไม่ได้นะครับ แต่เขาจะต่อยอดได้เร็ว ก็คือเขาจะสามารถเริ่มจาก one นะครับ to n ได้นะครับ แต่ว่าในเมื่อเราต้องทำงานร่วมกันเนาะ เราก็ต้องต้องรู้ว่าเขาทำได้แค่ไหนอะไรยังไง แล้วเราทำได้แค่ไหนอะไรยังไง แล้วเราจะมา merge กันยังไงนะครับ แน่นอนว่าในทุกๆเครื่องมือหรือทุกๆ เอ ไอ นะครับ เขาก็อาจจะไม่สามารถทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง workflow ในปัจจุบันเนี้ยนะครับ เราก็ในการที่จะหยิบเขามาใช้เนาะ เราก็อาจจะต้องมาเรียนรู้กันนิดหนึ่ง แล้วก็หา adapt แล้วก็ประยุกต์ใช้กันนิดหนึ่งนะครับ อย่างตัวอย่างของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณเอ่อนี้นะครับ ก็คือโดยปกตินะครับ เวลาเราเราดีไซน์กราฟิกด้วย เอ ไอ เนาะเอ่อผมก็ชอบอะนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะสะดวกรวดเร็วนะครับ ในแง่ของการที่เราจะได้กราฟิกมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ที่มันอาจจะไม่สามารถไปหาที่ไหนได้นะครับเอ่ออันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ เอ ไอ อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางอย่างที่เราต้องการนะครับเอ่อมันเขาสามารถสร้างให้ได้โดยที่เราอาจจะไม่ต้องใช้เวลามากนะครับเนี่ยตัวอย่างนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนิดหนึ่งอืมครับ เน็ตก็ช้าอีกนะครับ อ่า นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะมี text พวกนี้เนาะ ซึ่ง text พวกเนี้ย มันก็จะเป็นการวางตำแหน่งวางอะไรมาค่อนข้างสวยงามแหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่ ชัดเจนนะครับ หรือมีความเพี้ยน มีความผิดพลาดอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ที่หนักเข้าไปอีกนะครับ ก็คือผมได้ลองคุยกับหลาย ๆ ท่านเนาะที่ทำงานทางด้านกราฟิก แล้วก็ใช้ เอ ไอ เนี่ย เขาก็เป็นความกังวลอันหนึ่งที่เขาไม่กล้าใช้ font เพราะว่าตัว font เนี่ยทุก font ที่เราใช้อะนะครับ มันมี มีลิขสิทธิ์เนาะ ทีเนี้ย การที่ เอ ไอ มัน gen ออกมาเนี่ย มันก็อาจจะโดนปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ของ font ได้นะครับ ก็มีความจำเป็นแหละที่ต้องเคลียร์มันออกไปเนาะ อ่า ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ล่าสุดเนี่ยพอมันมีปัญหา มันมีโจทย์นี้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเราก็ต้องเรียนรู้ทั้ง เอ ไอ ว่า เอ ไอ ทำอะไรได้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ความแตกต่างระหว่างเรากับเขานะ สิ่งที่เราเจอปัญหาเนี่ย เอ ไอ เขาอาจจะแก้ให้เราไม่ได้นะครับ แต่เราเนี่ยอาจจะสามารถที่จะค้นหาเครื่องมือแล้วก็ adapt ใช้ได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับ อ่า ก็วันนี้ก็จะแนะนำตัวหนึ่งนะครับ ที่มันอยู่ใน Photoshop เนาะ หลาย ๆ คนน่ะอาจจะไม่รู้ว่า Photoshop มันมีความสามารถเยอะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ความสามารถอันล่าสุดนะครับ หลายคนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยว เอ ไอ มา Photoshop จะแย่แล้ว อะไรเงี้ย ผมว่า เอ เอ่อ Photoshop เองเขาก็พยายามเอา เอ ไอ เข้ามาใส่นะครับ อย่างเครื่องมืออันนี้นะครับที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ เอ ไอ ที่มันปลักเข้ามาใน Photoshop นะครับ มันชื่อว่า เอ่อ Content Aware Fill นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อ่า ผมขอลบทิ้งไปก่อนเนาะ สมมุติว่าเราเปิดภาพขึ้นมานะครับ เราก็ Copy นะครับ Copy Layer ปั๊บนะครับ เอ่อ เราไปที่ Select ตัวนี้นะครับ Color Range อ่า แล้วก็เลือก เดี๋ยวนะฮะ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ อืม อ่า ขอซูมนิดหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ Select Color Range นะครับ แล้วก็ไปเลือกสี เราก็จะเห็นเนาะว่าเราเลือกสีขาวไป มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ อืม เราก็อาจจะขยับอีกนิดหนึ่ง มันก็ไม่ค่อยโชว์เท่าไรนะครับ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเลื่อนลงไป อ่า คือพยายามจะให้มันโฟกัสอยู่กับสีขาวของฟอนต์นะครับ อ่า ผมก็โอเคเนาะ นะครับ พอโอเคเสร็จเราก็จะเห็นว่ามันปริ่มๆนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราทำงานไปเลยตอนนี้มันก็อาจจะเหลือโครงร่างขาวๆอยู่นะครับ ก็ให้กลับไปที่ select อีกทีนะครับ แล้วก็ไปที่ modify expand เนาะ expand ผมเอาสัก สิบ ปึ้ง อ่า นะครับ เขาก็จะขยายตัว select ออกมาให้มันครอบกับตัวฟอนต์ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ อาจจะมีหลุดไปบ้างอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ หลุดไป เอ๊ะทำไมมันลบไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะคำสั่งต่อไปนะครับ edit นะครับ fill เราก็เลือกเป็น content aware ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ เห็นไหมครับ หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปึ๊บ กลับมานิดนึง Content Aware Fill Color Adaptation ปึ๊บอ่ะไม่เป็นไรนะครับทืดไปก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะยังไม่ได้เก็บเนียนเท่าไหร่ครับโอเคปึ้ง ถ้าเราคลิกเลือกเราก็จะเห็นนะครับว่ามันหายไปเนาะทีเนี้ยอย่างส่วนเนี้ยนะครับ ถ้าเราอยากจะ clean มันสุดๆแล้วเราก็เลือกได้อีกทีนะครับ แล้วเราก็ fill ได้นะครับนะครับ มันก็จะทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นนะครับ อันนี้คือผมจะโชว์ให้เห็นนะครับว่ามันสามารถที่จะเนียนได้โดยใช้เวลาอันรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามาก แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเราทำงานจริงๆใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องการตำแหน่งเนาะเราอาจจะต้องการตำแหน่งของฟอนต์พวกนี้นะครับ เราก็อาจจะค่อยๆลบทีละส่วนแล้วก็แทนเข้าไปนะครับ ก็อันนี้ก็คือ Content Aware Fill นะครับ เดี๋ยวผมปึ๊บเลือก Fill อ่า นั่นไงนะครับ อันนี้คือปัญหาของเขานะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ อ่าปึ๊บนี่นะครับ ถ้าเราทำทีละนิดทีละนิดมันก็จะง่ายกว่านะครับ แล้วเราก็ค่อยๆลบไปแล้วเราก็ใส่ตัวหนังสือแทนเข้ามานะครับอ่าปึ๊บนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ไปลองใช้ดูนะครับ Content Aware Fill นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับตัวฟอนต์ได้ค่อนข้างง่ายและเร็วนะครับปึ๊บ ขอปรับให้มันเป็นตัวใหญ่นิดนึงนะครับ อืม นี่นะครับ อ่า นะครับ ก็ไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับคนที่อาจจะอยากจะ generate ตัวกราฟิกต่างๆนะครับ อันนี้ผมเป็นโปสเตอร์เนาะ บาง บาง prompt ก็อาจจะออกมาไม่ได้โอเค แต่บาง prompt ก็โอเคนะครับ อย่างเงี้ยโปสเตอร์ออกมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สวย อันนี้เป็นอาหารเนาะ ก็ถือว่าสวยนะครับ เราก็มาแก้เรื่องฟอนต์เรื่องอะไรกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่ทำเรื่องเดียวกันนี่แหละ ซึ่งสนุกมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ